ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ มาพบกันที่นี่เช่นเคยค่ะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ เราก็จะมาลุยกันต่อนะคะ กับคำศัพท์ที่น่าสนใจเป็นการตอบรับ การตอบรับคำถามหรือว่าตอบรับคำขอต่างๆเนี่ยถ้าหากเราจะพูดตอบรับนะคะ ส่วนมากเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า yes ที่แปลว่าใช่ แต่ก็ยังมีคำว่า sure sure แน่นอนนะคะ ที่เป็นอีกคำใช้กันบ่อยๆ อยู่เหมือนกันเนาะถ้าพูดว่า sure ที่เป็นคำตอบรับเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกว่า เขารับประกันเนอะเขามั่นใจนะว่าเขาจะทำให้เรานะก็จะรู้สึกผ่อนคลายสักเล็กน้อยละค่ะ ซึ่ง sure ก็จะมีความเป็นทางการเหมือน yes แต่จะเป็นทางการน้อยกว่าค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกคำ for sure ปกติคำนี้เนี่ยจะเป็นสำนวนหมายความว่าแน่นอนที่สุดเลยอย่างไม่ต้องสงสัย I cannot say for sure where he lives ฉันไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอนนะว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหน แต่ถ้า for sure เอามาใช้เป็นคำตอบรับเนี่ยจะใช้กับเพื่อนๆกันก็ได้นะคะ คนกันเองจะหมายถึงแบบว่าแน่นอนใช้แทนแบบ sure yes okay มีความบวกมีความกระตือรือร้นที่จะทำให้ค่ะ no problem ถ้าแปลตรงตัวนะคะก็คือไม่มีปัญหา ซึ่งถ้าเอามาใช้พูดตอบรับแทน yes หรือว่า sure เนี่ยก็จะหมายความว่าได้เลย ได้สิ ไม่มีปัญหาเป็นคำตอบรับที่ไม่เป็นทางการค่ะ ใช้พูดกับคนกันเองได้ ถ้าเพื่อนถามเราว่า would you like to go out to eat something เธออยากออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันไหมอะเราสามารถก็ตอบได้นะคะว่า yeah sure หรือว่าแค่ sure ก็ได้ค่ะ สั้นๆ แบบนี้ก็ได้หรือว่า for sure let's go แน่นอนที่สุดเลยเราไปกันเถอะ มาดูตัวอย่างการสนทนากันเพิ่มเติมนะคะ Can I borrow your book ฉันขอยืมหนังสือของคุณได้ไหมเนี่ยอ่ะอาจจะตอบกลับไปว่า no problem go ahead ไม่มีปัญหาเลยเอาไปใช้ได้เลย By all means เป็นสำนวนที่มีความหมายว่าแน่นอนได้เลย ตัวอย่าง May I sit here ฉันขอนั่งตรงนี้ได้ไหม ก็พูดได้เลยนะคะว่า by all means เชิญตามสบายได้เลยค่ะ จะตอบว่า sure ก็ได้ of course yes of course ก็ได้เหมือนกัน ความหมายเดียวกันเลย แล้วก็มีความเป็นทางการเหมือนกันนะคะ ขอบคุณ True Visions Group แล้วก็ ซี ที Bright Holdings ไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะ ติดตามกันให้เรื่อยๆ ฝึกฝนภาษาอังกฤษวันละนิดวันละหน่อย สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ